เบื่อไหมกับผิวหมองคล้ำและภูมิคุ้มกันอ่อนแอ หลายคนหันไปพึ่งวิตามินซีเม็ดแต่รู้ไหมว่าของดีราคาถูกอยู่ใกล้ตัวเรานี่เอง ประเทศไทยคือสวรรค์ของผลไม้เมืองร้อนที่อัดแน่นไปด้วยวิตามินซีสูงปรี๊ดแถมยังอร่อยสดชื่นและราคาเป็นมิตรกับกระเป๋ามากกว่าวิตามินสังเคราะห์เป็นไหนๆวันนี้เราจะมาเปิดโลกผลไม้ไทย ห้า ชนิดที่จะช่วยบูสต์ผิวสวยสุขภาพดีแบบไม่ต้องง้ออาหารเสริมราคาแพง ทำไมต้องผลไม้สด ก่อนจะไปเจาะลึกรายชื่อผลไม้ขอแอบกระซิบเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆก่อนว่าร่างกายของเราเนี่ยฉลาดสุดๆมันถูกออกแบบมาให้ดูดซึมวิตามินและแร่ธาตุจากธรรมชาติได้ดีกว่าวิตามินสังเคราะห์นั่นเป็นเพราะว่าในผลไม้นอกจากจะมีวิตามินซีแล้วยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ เกลือแร่ และใยอาหาร ที่ทำงานร่วมกันเป็นทีมช่วยให้ร่างกายนำวิตามินซีไปใช้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพแถมยังช่วยเรื่องระบบขับถ่ายลดความเสี่ยงสารตกค้างในตับไตอีกด้วย ห้า สุดยอดผลไม้ไทย วิตามินซีสูงลิ่ว หาซื้อง่ายราคาสบายกระเป๋า โดยเฉลี่ยแล้วร่างกายคนเราต้องการวิตามินซีอย่างน้อย หกสิบถึงเก้าสิบ มิลลิกรัมต่อวัน แต่ถ้าอยากเน้นเรื่องเสริมภูมิคุ้มกันและบำรุงผิวพรรณอาจทานได้ถึง หนึ่งพัน มิลลิกรัมเลยทีเดียว มาดูกันว่าผลไม้ไทยตัวไหนบ้างที่ปังปุริเย่เรื่องวิตามินซี ฝรั่ง ราชินีแห่งวิตามินซี ใช่แล้ว หลายคนอาจจะเซอร์ไพรส์เพราะมักจะคิดว่าส้มคือแหล่งวิตามินซีอันดับหนึ่งแต่ความจริงแล้วฝรั่งนี่แหละคือตัวจริงเสียงจริงฝรั่งหนึ่งลูกมีวิตามินซีสูงกว่าส้มถึง สี่ถึงห้า เท่า โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ฝรั่งขี้นก หรือฝรั่งแป้นสีทอง ขนาดกลาง ประมาณ สองถึงสาม ขีด มีวิตามินซีสูงถึง หนึ่งห้าศูนย์สองศูนย์ศูนย์ มิลลิกรัม ที่สำคัญคือมีน้ำตาลน้อยไฟเบอร์สูงเหมาะสำหรับคนที่กำลังควบคุมน้ำหนักกินแค่ลูกเดียวก็ได้รับวิตามินซีเกินความต้องการขั้นต่ำต่อวันแล้ว มะม่วงดิบ มะม่วงเปรี้ยว ใครที่ชอบทานของเปรี้ยวๆต้องเฮเพราะมะม่วงดิบรสเปรี้ยว มีวิตามินซีสูงกว่ามะม่วงสุกหวานฉ่ำโดยเฉพาะอย่างยิ่ง มะม่วงป่า หรือมะม่วงเบา ที่มีรสเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดจะมีวิตามินซีสูงมากเป็นพิเศษช่วยต้านอนุมูลอิสระได้ดีสุดๆ การทานคู่กับพริกเกลือเล็กน้อยช่วยเพิ่มรสชาติได้แต่ระวังปริมาณโซเดียมและน้ำตาลด้วยนะเน้นทานเนื้อมะม่วงเป็นหลักจะดีที่สุด มะขามป้อม ถึงจะไม่ใช่ผลไม้ที่วางขายทั่วไปตามรถเข็นแต่ต้องยกให้เป็นหัวเชื้อวิตามินซีเลยก็ว่าได้เพราะมะขามป้อมสดเพียงหนึ่งผลมีวิตามินซีเทียบเท่ากับส้มถึงสองลูก แต่เดี๋ยวก่อนที่น่าทึ่งกว่านั้นคือวิตามินซีในมะขามป้อมมีความเสถียรสูงมาก ไม่สลายตัวง่ายๆแม้จะโดนความร้อนหรือเก็บไว้นานทำให้มั่นใจได้ว่าคุณจะได้รับวิตามินซีเต็มๆนอกจากนี้มะขามป้อมยังเป็นยาแก้ไอและละลายเสมหะชั้นดีจากธรรมชาติอีกด้วย มะละกอสุก นอกจากจะช่วยเรื่องระบบขับถ่ายให้คล่องปรือแล้วมะละกอยังเป็นแหล่งรวมวิตามินซีชั้นยอดอีกด้วยมะละกอสุกชิ้นพอดีคำประมาณ หกถึงแปด ชิ้นให้วิตามินซีเพียงพอต่อความต้องการของร่างกายในแต่ละวันแถมเนื้อนุ่มทานง่ายย่อยง่ายและยังมีเบต้าแคโรทีนสูงช่วยบำรุงสายตาไปพร้อมๆกัน ส้มโอ ผลไม้ตระกูลส้มของไทยที่เนื้อเยอะจุใจแถมยังรสชาติดีสดชื่น ส้มโอหนึ่งกลีบใหญ่มีวิตามินซีประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ มิลลิกรัม ทานสัก สองถึงสาม กลีบก็ได้วิตามินซีครบโควต้าแถมข้อดีคือมีรสหวานอมเปรี้ยวช่วยเติมความสดชื่นกระตุ้นการทำงานของระบบต่างๆในร่างกายช่วยขับสารพิษและลดอาการเลือดออกตามไรฟันได้ดี แต่มีข้อควรระวังอยู่นิดนึงส้มโอมีฤทธิ์ที่อาจส่งผลต่อการทำงานของยาบางชนิดหากคุณกำลังทานยาประจำตัวอยู่ควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อนทานส้มโอในปริมาณมาก ข้อควรระวัง อย่าให้ความร้อนทำร้ายวิตามิน วิตามินซีเป็นวิตามินที่ขี้ร้อน สุดๆ และไม่ค่อยถูกกับแสงแดดเท่าไหร่มันสลายตัวได้ง่ายมาก ดังนั้นทางที่ดีที่สุดคือทานผลไม้สดๆจะดีที่สุดเพราะการนำไปต้มเชื่อมหรือแช่อิ่มจะทำให้วิตามินซีหายไปเกือบหมดจะให้ดีที่สุดคือปอกแล้วทานเลยอย่าปอกผลไม้ทิ้งไว้ในตู้เย็นข้ามคืนเพราะเมื่อเนื้อผลไม้สัมผัสกับอากาศวิตามินจะค่อยๆลดลง การดูแลสุขภาพไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปเพียงแค่คุณแวะแผงผลไม้รถเข็นหรือตลาดนัดใกล้บ้านเลือกซื้อฝรั่งสักลูกหรือมะม่วงดิบสักถุงมาทานเป็นของว่างคุณก็จะได้วิตามินซีแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยช่วยให้ผิวสวยใสห่างไกลหวัดโดยไม่ต้องพึ่งกระปุกยาเคมีเลยแม้แต่น้อย แล้วคุณล่ะชอบทานผลไม้อะไรเพื่อเพิ่มวิตามินซีให้กับร่างกายมีเคล็ดลับการทานผลไม้ให้ได้วิตามินซีสูงสุดบ้างไหมมาแชร์กันในคอมเมนต์ได้เลย